โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft หนึ่งหัวใจกันนั่นเองทุกคนนะ ซึ่งหากว่าผมตายทุกคน ผมก็จะอยู่ในโหมด Spectator กันนั่นเองทุกคนนะ ก็โอเคทุกคน มาดูครับว่าผมจะรอดหรือเปล่าทุกคนนะ โอเคทุกคนนะเราก็เข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคนนะ ไป let's go โอเคทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในโลกของ Minecraft ทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาตัดไม้กันเลยทุกคนนะ โอเคมาตัดไม้กันเลย เย่โอเคนะ มาแล้วก็เราก็จะ craft เป็นโต๊ะ craft กันนั่นเองทุกคนนะ นี่ได้แล้วทุกคนโต๊ะ craft นะ โอเค แล้วก็จะ craft เป็น pickaxe แล้วกันนะ โอเคครับ pickaxe นี่โอเคทุกคนชึบมา นี่ทุกคนผมเจอถ้ำแล้วทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลงไปยังไงเนี่ย โอเคผมลงน้ำแล้วกัน โอเคเยี่ยมไปเลย มาแล้วก็ขุดหินกันเลยทุกคนนะ นี่ชึบนี่โอเคขุดหินกันเลยอุ้ยทุกคนผมเจอถ่านทุกคนเยี่ยมไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะทำ pickaxe หินแล้วกันทุกคนนะ โอเค มาชึบอ่าโอเคนี่ทุกคน ผมได้ถ่านเลยทุกคนนะเยี่ยมไปเลย โอเคทุกคน นี่อ่าโอเคทุกคนผมได้ถ่านมาสิบสองก้อนทุกคนนะเดี๋ยวผมจะ craft เป็น furnace แล้วกันทุกคนนะนี่ชิปอ่าแล้วก็นี่แล้วก็จะ craft เป็นขวานเยี่ยมไปเลยโอเคทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมมีขวานกับ pickaxe แล้วทุกคนนะนี่ครับโอเคนี่โอเคทุกคนผมเจอถ้ำแล้วทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะได้ยินเสียงอุ๊ยอุ๊ยอย่าเข้ามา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 โอเคอุ้ยทุกคนอุ้ยทุกคนผมผมเจอซอมบี้ทุกคนเมื่อกี้โอเคผมหวังว่าผมจะไม่เจออะไรทุกคนนะโอเคนี่คืออะไรอ่ะโอ้นี่มันเดี๋ยวนี่มัน spawner เนี่ยเดี๋ยวผมนี่ฮะ นี่แหละโอเคทุกคน spawner แมงมุมทุกคนนะ นี่แน่โอเคในนี้มีอะไรบ้างนะอุ้ยมีขนมปังทุกคนนะมี name tag นะมีกระดูกนะแล้วก็มีถ่าน charcoal เองทุกคนนะไหนมีเหล็กหรือเปล่ามีเหล็กไหมมีเหล็กหรือเปล่าเนี่ยอืมน่าจะไม่มีนะไม่มีเลยอ่ะขอเหล็กหน่อยขอเหล็กหน่อยอุ้ยเสียงซอมบี้อีกแล้วว่ะนี่เจอถ่านทุกคนอย่างน้อยก็เจอถ่านนะนี่นี่เสียงซอมบี้จากที่ไหนเนี่ยโอ๊ยตายเลยเดี๋ยวนะเฮ้ยทุกคนผมตายทุกคนผมยังเล่นไม่ถึงไหนเลยทุกคนผมตายอ่ะเฮ้ยทุกคนผมตายได้ไงอ่ะผมตายทุกคนไม่ผมอยู่ในโหมด spectator เดี๋ยวผมโกงได้ไหมผมโกงได้ไหมเฮ้ยทุกคนผมโกงไม่ได้อ่ะผมจะต้องอยู่ในโหมด spectator ที่ไปตลอดเลยเหรอเฮ้ยทุกคนผมโกงไม่ได้ทุกคนผมโกงไม่ได้อ่ะผมจะต้องอยู่ในโหมด spectator ที่ไปตลอดเลยเหรอก็โอเคทุกคนผมก็ <laughs> ไหนๆผมก็ตายแล้วทุกคนนะก็คลิปนี้ก็ต้องจะจบเพียงแค่นี้ทุกคนนะก็หากว่าใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทุกคนแล้วเจอคลิปหน้าทุกคนนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายเย้